เธอรำคาญใจมากต่อว่าสามีที่มารบกวนขณะที่เธอกำลังทำหน้าที่ให้กำเนิดลูกกับชาวโกดเธอเตือนสามีว่าการมีลูกกับชาวโกดเป็นหน้าที่เป็นภารกิจที่มหาปุโรหิตรูอี้มอบหมายถึงแม้คุณจะเป็นสามีฉันก็ต้องหลีกทางไปเฟเบียนก็รู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้วเขาแค่อยากจะแกล้งภรรยาของเขานะหลังจากเฟเบียนจากไปลินดอนก็อยากจะออกไปข้างนอกเหมือนกันแต่อามีนาก็ขวางเขาไว้บอกว่ายังไงก็ต้องทำภารกิจมีลูกให้เสร็จวันนี้ภารกิจที่เผ่ามอบให้ยังไม่เสร็จก็อย่าหวังจะไปไหนในขณะเดียวกันกองทัพโรมันกำลังเคลื่อนทัพไปทางทิศตะวันตกพวกเขาผ่านป่าแปลกๆแห่งหนึ่งไปเต็มไปด้วยกระดูกขาวโพลนเห็นได้ชัดว่าพวกเขามาถึงถิ่นของเหล่าดรูอิดแล้วเมื่อกองทัพตั้งค่ายทหารคนหนึ่งที่พลัดหลงก็ถูกลักพาตัวไปทันทีโชคดีมากที่ทหารคนนั้นถูกส่งไปหาบุคคลในตำนานเบื้องหน้าของเวลัน มหาปุโรหิตดรูอิดเพื่อบรรเทาความตึงเครียดของเหล่าทหารเวลันจึงเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับบ้านเกิดของทหารนั่นคือนูมิเดียขณะที่ทหารกำลังผ่อนคลายเขาก็ใช้เวทมนต์ทันทีทำให้วิญญาณร้ายเข้าสิงร่างของทหารอีกด้านหนึ่งริกและจูดิตหลงป่า แต่ดันไปเจอคู่ขโมยชายหญิงเข้าริกเลยรีบหนีเลยฟังนะเราทำข้อตกลงกันกระต่ายกับผู้หญิงคนนั้นเป็นของคุณ ขอแค่คุณยอมปล่อยผมไปกระต่ายสดๆเลยนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังบริสุทธิ์อยู่อะไรนะ ถ้าคุณยอมให้ฉันไปทั้งสองอย่างเป็นของคุณข้อเสนอนี้ค่อนข้างดีทีเดียวชายคนนั้นยอมรับขณะที่ริกกำลังจะจากไปเขากลับหันมามองอีกครั้งบอกว่าฉันรู้สึกเหมือนเคยเจอคุณที่ไหนมาก่อนคุณมาจากหุบเขาตะวันตกใช่ไหมฉันรู้จักแม่คุณตอนเด็กๆเราเป็นเพื่อนกันนะเธอเล่นที่บ้านเธอฉันเล่นที่บ้านฉันดวงตาสีฟ้าคู่นั้นของเธอถึงแม้จะกลายเป็นเถ้าถ่านฉันก็ยังจำได้จริงด้วย ตอนนี้วางดาบลงซะ เธอการสะกดจิตสำเร็จแล้วแล้วเขาก็หันไปมองผู้หญิงแล้วก็สะกดจิตผู้หญิงคนนั้นด้วยหลังจากสอบถามแล้วทราบว่าทั้งสองคนเดินทางมาจากทางเหนือและระหว่างทางได้เห็นกองทัพโรมันกำลังเคลื่อนทัพไปทางทิศตะวันตกตามลำน้ำริกดีใจมากหลังจากถามทางแล้วเขาก็เลยปล่อยทั้งสองคนไปด้วยความเมตตาอาจเป็นเพราะจูดิตอยู่ด้วยก็ได้ตกเย็นทหารที่ถูกวิญญาณร้ายสิงก็กลับไปที่ค่ายทหารโรมันนำคำเตือนจากคนตายมาให้อูลุสข้าคือยูมิโรส พรอเทียสบิดาของปู่เจ้า ผู้พิทักษ์ประชาชนของซีซาร์ข้าถูกฝังไว้ที่ชายหาดวอมเมอร์ ข้ามาจากนรกเพื่อนำคำเตือนมาให้เจ้า พวกเจ้าได้ลบหลู่ต้นไม้แห่งชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ พวกเจ้าต้องจากไปจากที่นี่ ข้าได้เตือนเจ้าแล้วอูลุส พรอเทียสจงชดใช้เถิด ชดใช้เถิด อูลุสไม่อยากเชื่อบุคคลตรงหน้าเขาเป็นทวดของเขาหรือเปล่าเขาหันไปมองทางไกลพบเห็นเงาเลือนลางอยู่หลายเงาคงเป็นพวกดรูอิดอย่างที่ว่ากำลังรอคำตอบอยู่จึงสั่งให้ฝังทหารคนนั้นทั้งเป็นแล้วกลับไปที่เต็นท์เขียนจดหมายฉบับหนึ่งเอาเข้าปากทหารแล้วในวันรุ่งขึ้นหัวของทหารก็ถูกส่งไปให้เว่ยหลานเมื่อเว่ยหลานเปิดจดหมายสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีอย่างน่าเกลียดนักคงไม่มีคำพูดดีๆในจดหมายแน่โอโรสเรียกเด็กชายเผ่าเคดี้มาคนหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นอย่างละเอียดซึ่งรวมถึงความไม่ลงรอยกันระหว่างเผ่าเคดี้กับเผ่าเรกนี และปุโรหิตดรูอิดนั้นเป็นเช่นไร ต่อมาโอลิอุสจึงส่งสมุนไปยังเผ่าเคดีโดยอ้างว่าจะช่วยเผ่าเคดีต่อต้านเผ่าเรกนี แต่บีเลโนรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมนั้นจึงปฏิเสธโอลิอุสไปโดยตรงไปตายซะกลับไปโรมซะ ตอนนี้สงครามเริ่มขึ้นแล้ว เมื่ออูลุสรู้เรื่องนี้แล้วจึงให้พวกของตนไปส่งข่าวอีกครั้งเพื่อแสดงให้เห็นว่าศักดิ์ศรีของโรมนั้นไม่สามารถละเมิดได้เขาจะฆ่าเชลยชาวไคดีสองคนทุกๆชั่วโมงจนกว่าบิเลโนจะเปลี่ยนท่าทีเมื่อเครนรู้เรื่องนี้แล้วหวังว่าน้องชายจะไปที่ค่ายทหารโรมันขอร้องอูลุสอย่าฆ่าเชลยศึกแต่เฟเบียนไม่ยอมขัดคำสั่งบิดาเครนจึงต้องไปคนเดียวโดยเลียนแบบทหารโรมันนางก็ปักกิ่งไม้ไว้บนไม้ยาวเช่นกันเพื่อแสดงเจตนาที่จะเจรจาและข่าวที่นางออกจากเมืองก็ถูกอาเมนาบอกเล่าให้บิเลโนรู้อาเมนามีความทะเยอทะยานมากโอกาสใดๆที่จะทำลายแคลนนางจะไม่ปล่อยโอกาสนั้นไป